Your team has destroyed a tower.
กิล ultimate พร้อมแล้ว
เอาไปกินคอมมี่
Dominating.
ไม่ใช่คู่แข่งข้า
Double kill.
ถอย
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับเกม ROV กับตัวละครฮายาเตะนะครับผมก็จะพามาเล่นการเดินเกมยังไงไปดูกันเลยนะครับ Let's go.
สักวันข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
ถอย
จ้ะความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
ถอย กำลังไปแก๊งเลนล่าง ถอย
เอาไปกิน
First blood.
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
An ally has been defeated. Double kill.
ดาวกระจาย
Triple kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
ยะ
ไหนว่าดึงมาก็คือตายจบแค่นั้น
เอาไปกิน
ดึงมาเนียนสิโอ้กลับบ้านเลย
กิล ultimate
รอบคอบไม่ใช่ความ
พร้อมแล้ว ระวังพุ่มไม้ด้วย
เร็ว
ถอย
ดุดันขึ้น
โจมตี
ดาวกระจายโปรยปลาย
Dark Slayer ให้
You have defeated an enemy. Onslaught.
ถอย
ไปกิน
โจมตี ลอริออน
ดาวกระจาย ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีพร้อม
An enemy has been defeated.
รวมตัว
Nice assisting. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โจมตี
Double kill.
ถอย
เอาไปกิน จ้ะ ดาวกระจาย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ยะ เอาไปกิน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated.
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อ
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ ขอโทษด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Nice assist. Onslaught. Your tower has been destroyed.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
รวมตัว skill ultimate พร้อมแล้ว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
ถอย
เอาไปกิน รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Dragon has
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แรงขึ้น ดุดันขึ้น ดาวกระจาย โปรยปลายดังสายฝน
Bloodbath.
ใส่ทุกอย่างที่
Your team has destroyed a tower.
ไป
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ดาวกระจาย
Your team has destroyed a tower.
skill ultimate พร้อมแล้ว
เอาไปกินคมมีด
Dominating.
ไม่ใช่คู่แข่งข้า
Double kill.
ถอย
อาตัดขาด
รวมตัว รวมตัว
An enemy has been defeated.
ดาวกระจาย
An ally has been defeated.
แรง
Legendary!
ถอย
อย่างที่
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาไปกิน
กำลังไปแก๊งเลนล่าง
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
Holy Dragon has been defeated.
เร็วขึ้น แรงขึ้น ดุดันขึ้น เอาไปกิน ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
Ultimate!
ดาวกระจาย
Shut down!
เอา
Shut down!
ข้าแล้วสินะ
Bloodbath!
ขอโทษด้วย
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
กำลังไปแก๊งเลนกลาง กำลังไป
เอาไปกิน ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
รวมตัว เคลียร์เลนก่อน
ดาวกระจาย รอบคอบไม่ใช่ความ
กำลังไปช่วย
เร็วขึ้น แกร่งขึ้น
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดาวกระจาย
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านถอย
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
กำลังไปแก๊งเลนกลาง
เยอะ
Shut down. You have defeated an enemy. Double kill. Triple kill. Ultimate. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
Your team has destroyed a tower.
ความภักดีจากนินจามีราคา มหาศาล
Your team has destroyed a tower. Victory!
ก็ใครที่ดูคลิปจนจบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า
พลิ้วไหวดัง
บ๊ายบาย